ทักทายค่ะ สวัสดีจากดอนนางหงส์เด้อทุกคน มาค่ะพี่น้องป้องปาย คลิปนี้เฮามาแกงหน่อไม้กินเที่ยงกันจ้า อันนี้เป็นบักพริกข้าวเบื่อเด้อจ้า น้ำยานางข้นๆ เลยค่ะพี่น้องจ้า เอาหัวสิงไคลงไปหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ น้ำเดือดเฮาก็สิเอาปลาลงไปเลยเด้อค่ะ หน่อไม้สังไพรต้มเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋า ยายต้มไว้ให้ข้อยจ้า ก็เพิ่งกลับจากตลาดค่ะพี่น้องค่ะ เช้านี้ก็ลงตลาดขายของคือเก่าค่ะ เข้ามาแล้วก็มาแกงหน่อไม้ให้ยายกินเที่ยงค่ะทุกคนจ๋า ทุกแกงเต็มกระทะเด้อพี่น้องป้องปายเด้อ เพื่อผักเพื่อหมี่เนาะจ้ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมายากก็แวะมาเด้อค่ะ ปรุงรสเลยเด้อทุกคน ผงนัวจ้า น้ำปลาแดกค่ะ น้ำปลาแดก น้ำปลาหน่อยหนึ่งจ้า บักอึมันๆ ค่ะพี่น้องจ๋า มันแข็งข้อยก็สิเอาลงไปก่อนเลยเด้อค่ะ กินขนมถ่าแกงหน่อไม้สุกค่ะพี่น้องจ๋า หิวข้าวจ้า เนื้อบักอึมันแข็งค่ะทุกคน เฮาสิควบก่อนเด้อ บักอึสุกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เอาบวบใส่ลงไปเลยจ้า บวบนี่แป๊บเดียวก็สุกค่ะทุกคน บวบจะสุกง่าย คนจักหน่อยก่อนเด้อค่ะ ข้าวเบื่อพริกก้นกระทะค่ะพี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บก็มาเด้อค่ะ ข้อยแกงเต็มกระทะหนึ่งเลยจ้ะ แกงเต็มกระทะเลยนะคะ อร่อย อร่อย บักเผ็ดลูกโดดค่ะทุกคนจ๋า บ้านข้อยก็สิเอิ้นว่าบักเผ็ดหลอค่ะ ใส่ลงไปเลย หอมๆ ค่ะทุกคน ปิดท้ายด้วยผักสะแงงค่ะพี่น้องจ๋า ผักสะแงงนาเฮานี่แหละจ้ะ อุ้ย หอมคักขนาดเลยค่ะ แซ่บๆ ค่ะเที่ยงนี้ มาเด้อทุกคนเด้อ กินแกงหน่อไม้นำกันค่ะ เพื่อนๆ พี่น้องป้องปาย FC จารุมาทุกคนจ๋า ถูกใจคลิปเมนูแกงหน่อไม้นี่กะฝากกดไลค์ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ พบกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กินข้าวเที่ยงมาเด้อจ้า หิว